Star ตอนนี้ก็กำลังสนุกนะฮะเป็นความคึกของพวกเรานะฮะที่แบบอยู่ๆแล้วมันเบื่อ หลังจากทำอะไรเสร็จแล้วแบบรู้สึกเซ็งมาก นะฮะเราก็เลยคิดว่าเอ้ย ธรรมดาเราจะทำ All Star ครบ 15 ปีใช่ไหมฮะแต่ปีนี้ปีที่ 14 นะฮะกำลังจะขึ้นปีที่ 15 เราก็ทำก่อนเลย 1 ปี ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่า นางงามทุกเวทีที่เคยประกวดมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Universe ไม่ว่าจะเป็น World International Supra Earth นะฮะ Tourism Globe อะไรก็แล้วแต่ตั้งแต่ Minor Major จนเวทีไม่ใหญ่มาก นะครับ ที่เคยประกวดระดับอินเตอร์มาแล้ว สามารถมาลงได้หมด นะฮะขอแก้นิดนึงว่าแม้กระทั่งผู้เคยชนะแล้ว ระดับได้มงใหญ่ของการไปประกวดอินเตอร์ แล้วอยากมาลงก็ให้นะครับ เพราะว่า มีคนติดต่อมาหลังบ้านบังเอิญว่าเขาชนะมงใหญ่มาแล้ว เขาบอกเขาอยากจะมาลงอีกครั้งหนึ่งผมก็เลยเอาถ้างั้นเราต้องเปลี่ยนกฎอีกนิดนึงคือ ทุกคน ขอให้มีประสบการณ์ได้ตำแหน่งเท่าไหร่ช่างมัน unplaced ก็ได้ตกรอบแรกก็ได้ หรือได้มงวันนั้นกลับมายกตัวอย่างอ่ะสมมุติเชอเอมอย่างเงี้ย เขาได้มง Globe แล้วก็อยากมาลง All Star ก็ลงได้ เพราะฉะนั้นเพื่อให้เคลียร์ทุกคนกลับมาได้หมด
แอนโทเนียมาได้ไหมคะ
นะฮะสามารถที่จะสมัครได้โดยตรง MGI ALL STAR นะครับ @missgrandinternational.com ตอนนี้คนสมัครมาเยอะ นะฮะแต่เป็น transgender ประมาณครึ่งหนึ่งครับ คุณบอกเปียสสมัครยังฮะ <coughs> ยังเลยฮะ
แต่ละประเทศนี่สมัครได้กี่คนครับ
เราไม่จำกัดจำนวนคนแต่ละประเทศ แต่เราจะพยายามจำกัดจำนวนคนทั้งหมดไม่เกิน 7-80 คน เราจะเน้นบุคคลเป็นหลัก มันไม่เหมือน Grand ไม่เหมือน World ไม่เหมือน Universe อันนั้นก็คือหนึ่งคนต่อสายสะพายใช้คำว่าประเทศ แต่อันนี้สมมุติว่าปวินสุดาลง มันก็จะเป็นสายสะพายปวินสุดา แล้วก็ โลโก้เป็นธงชาติไทยข้างบนเล็กๆ สมมุติว่าเนี่ยปอเปี๊ยะ เขาเป็นธงชาติไทย อย่างเงี้ย คือเราไม่ได้บอกว่าประเทศละคนหรือประเทศละสองคน เพราะบางประเทศตอนนี้ส่งมาเยอะมาก นะเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะฮะเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราบอกว่าเรารับแค่คนเดียว มันก็ไม่ได้อีก เพราะคนนี้ก็ดังคนนี้ก็ดังคนนี้ก็อยากมา มาเลย ถ้ายังอยู่ใน7-80แล้วคิดว่าดังจริงมาเลย เราไม่เน้นชื่อประเทศ เพราะว่าบางประเทศ เขาอาจจะไม่ค่อยเคยมีประสบการณ์ international เท่าไหร่ เช่นอิรักอิหร่านอะไรพวกนี้มันน้อยมาก เพราะฉะนั้น ขึ้นอยู่กับโปรไฟล์ของคุณว่าคุณคิดว่าคุณสนุกกับมันไหมนะครับ คุณกล้าพอไหม ที่จะทำให้ชีวิตของคุณเกิดความสนุกมากขึ้น แล้วก็ มารับแสงนะฮะมารับโอกาส มา enjoy life ในประเทศไทยกันระหว่างวันที่ 25 มกราคม final วันที่ 13 กุมภาพันธ์ก่อนวันวาเลนไทน์1วัน
อยากแฟนนางงามแชร์เชียร์ให้แอนโท
นะฮะแล้วที่สำคัญคือ คนที่ได้ชนะเลิศจะได้ 100,000 เหรียญสหรัฐทันที นะฮะแล้วก็จะเป็นคนที่ automatic นะฮะไป EP 2 ได้ top 25 automatic ทันทีด้วย เดี๋ยวต้องบอกเข้าใจนี้นะครับว่าเราจะมีการเก็บตัวกัน คะแนนช่วงเก็บตัวทั้งหมด เราจะตัดเข้า 25 คน พอเข้า 25 คนปั๊บ จะ set zero คะแนนเป็นศูนย์ให้กรรมการรอบเวทีเป็นคนให้คะแนนจาก 25 เหลือ 10 เหลือ 5 แล้วก็ตัดสินครับ
เป็น EP ไปเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้กรรมการในการตัดสินนะฮะใช้กรรมการในการตัดสิน ผมไม่ได้เป็นคนตัดสินนะฮะในกองตัดสินเพียงแค่จากเท่าไหร่ก็แล้วแต่ตัดเหลือ 25 ในการร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับพอพ้น 25 ปั๊บจะเซตเป็นศูนย์กรรมการข้างเวทีเป็นผู้ให้คะแนนจนจบนะผู้ที่ได้มงกุฎMGI All Star จะได้เงินสด 100,000 เหรียญสหรัฐนะฮะดำรงตำแหน่งจนถึง EP 2 EP 2 ไม่จำเป็นต้องทุกปีอาจจะทุก 6 เดือนก็ได้ถ้าเราไหวนะ7 เดือนก็ได้อยากทำก็ทำแต่ว่าคนที่ได้ชนะเนี่ยจะมีเขาเรียกว่า fast track ก็คือจะต้องกลับมาร่วมประกวด EP 2 โดยที่ไม่ต้องเก็บตัวขึ้นรอบ 25 คน automatic ทันที
เป็น fast track
ให้กรรมการพิจารณาสู้ต่อไป ถ้ายังคงเก็บมงกุฎชัยชนะไว้ได้เป็นครั้งที่ 2 ก็ได้อีก100,000 เหรียญ มากสุดได้แค่ 3 ครั้งต่อเนื่อง ถ้าได้ 3 ครั้งต่อเนื่องได้ 1 ล้านเหรียญสหรัฐ แล้วจบชีวิต แล้วจบชีวิตเราไม่ต้องมาอีกแล้ว
อายุเกิน
ไม่ต้องมาอีกแล้ว
ถ้าคนที่ได้อายุเขาเกินจาก 40
ไม่เป็นไรครับ start up ได้ฮะ start up เท่าไหร่ก็นับต่อให้ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ปัญหาครับ มงแรก มงครั้งแรกก็สมมุติ 39 แล้ว 40 41 ถ้าคุณสามารถชนะ 3 ครั้งได้คุณได้ 1 ล้านเหรียญ
ส่วนใหญ่เราตัดสินยังไงครับพี่ performance speech
เราตัดสินตั้งแต่ bio เลยฮะ เราจะเป็นโจทย์ก็ bio performance แล้วก็โจทย์ทุกวันเช่นโจทย์วันเข้ากองนะฮะ ลุคของใครดีสุด ก็คัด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 มา แล้วก็ไม่มีชุดประจำชาติ จะมี prelim นะฮะอยู่3ชุด ชุดแรกก็คือชุดว่ายน้ำชุดที่2ก็คือชุดราตรีชุดที่3ก็คือชุดค็อกเทลไม่แต่งหน้า ไดผมตรงเท่านั้นห้ามแต่งหน้าใดๆทั้งสิ้นนะ
เก็บตัวที่ไหนครับพี่
ฮะ
เก็บตัวที่ไหนครับ
ที่บ้านผมกรุงเทพตอนนี้ standby ไว้กรุงเทพก่อนเพราะว่าเราไม่อยากเคลื่อนย้ายเยอะเพราะเราจะทำเหมือนรายการทีวีนิดๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้ความคล่องตัวของทีม ที่มันจะไม่เคลื่อนย้ายอะไรมากครับ แต่ก็อาจจะไปใกล้ๆบ้างอะไรบ้างแล้วแต่โจทย์ครับ ครับก็ฝากด้วยฝากด้วย
เปิดรับทุกเวทีย้ำเปิดรับ
เปิดรับทุก
นะ
ทุกเวทีใช่ไหมคะ
เวทีอย่าง
อะไรนะ
ย้ำว่าเปิดรับทุกเวที
เปิดรับทุกเวทีในโลกใบนี้ไม่มีเงื่อนไข
ทุกเวทีทุกมง
ในไทยตอนนี้คนสมัครเยอะขนาดไหน
โอ้ยผมยังไม่เห็นคนไทยเอาจริงเอาจังเลยฮะ
แอ
<coughs> มีแต่มีคนบอกมาว่า
แอนโทเนียค่ะ
แอนโทเนียได้ครับยินดีฮะ
แอนสามไหม แอน
ไม่เห็นแปลกเลยฮะแอนโทเนียก็ชนะ Supra มาแล้ว
เออ
ก็มาได้ไม่มีปัญหาได้หมดครับเอาใครอีกฮะ
เพื่อนบ้านมาได้ไหมคะเพื่อนบ้านมาได้ไหม
เพื่อนบ้านมาได้ไหมคะหลายคนอยากให้
ใครอ่ะ
พิชชี่นาโน
แต่งงาน
อ๋อได้ครับนาโนก็มาได้
และ
มาได้ฮะ ก็ All Star ไงถ้าคิดว่าเขายังมีความเป็น star เหลือก็มาได้เลย เราไม่ได้ว่ากันนะฮะเพราะว่าเราเปิดโล่งเราค่อยมาชำแหละกันทีหลัง นะฮะ
แล้วอย่างเลเชลล่ะคะที่โดน ประกาศคืนไป
โดนแขวนไหม
อ๋อก็อยากมาก็มาสิฮะ คือผมมาเปิดให้มาหมดแหละเพียงแค่ว่าเขาจะมาหรือเปล่า
อ่า ตาก็มา
มาเถอะอยากมาก็มานะครับเราทำเพื่อความสนุกแล้วก็ทำเพื่อเป็น challenge ให้กับทุกๆคนว่าเขายังมีไฟเหลือหรือเปล่าอย่าลืมนะครับผู้ชนะครั้งแรกยังไม่หมดหน้าที่นอกจากดำรงตำแหน่งแล้วยังต้องมาขึ้นประกวดครั้งที่ 2โดยที่การันตีว่าเข้ารอบ25คน
EP 2
แล้วก็เซตเป็นศูนย์เพื่อให้กรรมการ เลือกที่จะผลักเข้า10เข้า5ถ้าเขาไปตุ๊บตอนไหนก็เรื่องของเขา
อ่า
ก็ถือว่าจบซีซั่นเขานะฮะเขาก็มงกุฎให้คนต่อไปแต่ถ้าเกิดเขามงซ้ำเขาก็ได้มงต่อได้เงินเพิ่ม ถ้าครบ3รอบจะได้1ล้านเหรียญแล้วก็ถือว่าไม่ต้องมาอีกแล้ว
วัดครับเวทีมันจะแตกต่างจากแกรนจาก
อ๋อ
MU จากอื่นๆยังไง
มันจะต่างจาก Grand ครับเพราะ Grand ผมเป็น entertainment สนุกแล้วเต้นแต่อันนี้ขอเป็นแบบ performance เยอะๆ performance เยอะๆแล้วก็ เน้นกรรมการก็คืออยากให้ผู้ชนะของแต่ละเวทีสำคัญสำคัญเป็นตัวแทนมาเป็นกรรมการ นะฮะมาเป็นกรรมการเราต้องเป็นกลางให้ได้เยอะที่สุด
หลายหลายคนบอกว่าเวทีนี้จะมาแทนที่เวที
นะครับ
MU
ไม่หรอกครับ MU ก็ยังคงเป็น MU เหมือนเดิมนะครับเป็นประเพณีของเขาแต่อันเนี้ย
ประเพณี
เรียกว่าเป็นเวทีใหม่ ที่ตอบโจทย์ของคนน่าเบื่อคือเบื่อไปหมดแล้วทุกอย่างก็ลองมาดูอันนี้ดูครับ
การันตีว่ามีคณะกรรมการแน่นอน
เออ
อ๋อมีครับ25คนแรกเนี่ยพวกเราเป็นคนตัดสินให้
อืม
ดูจากพฤติกรรมดูจากทุกอย่างที่เราให้โจทย์
อืม
แล้วก็หลังจากพอได้25คนแล้วที่เหลือเป็นกรรมการล้วนๆนะฮะมีบริษัทตรวจสอบทางผลนะฮะเป็นการการันตีไม่ใช่ตัดสินกันเองครับ
อ่า เพราะหลายคนบอกว่าน่าจะเป็นพี่ณวัฒน์บอสณวัฒน์
ฝากด้วยนะครับ
เป็นกรรมการ
ก็ถ้าอย่างนั้นก็เป็น Grand ครับก็กลับไปเป็น Grand อันนี้เป็น All Star All Star ก็คนทางบ้านก็มีสิทธิ์
แตกต่าง
ร่วมในการตัดสินด้วยนะครับแต่ mechanic จะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังทีหลัง
นี่มีคนสมัครกี่คนนะครับ
ตอนนี้อีเมลมาประมาณ 40-50 เมลนะก็เยอะอยู่ฮะเยอะอยู่
มีมงใหญ่แกนสแลมหรืออะไรอย่างงี้บ้าง
ไม่ก็ผมยังไม่ค่อยได้อ่านนะฮะเนี่ยมันก็ไถกันมาตลอดเวลาอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็วิ่งกันมาเนี่ยอันนี้คือใบสมัครที่เขาโหลดเข้ามาให้พิจารณา เนี่ย นี่ตอบไปแล้วนะนี่ตั้งแต่ช่วงสายๆเนี่ยยังไม่ได้ตอบอีกบานเลย เนี่ยเยอะมากๆ
ด้วยครับถ้าเกิน100 คนนี้มีวิธีการคัดเลือกยังไง
ไม่
เอาเท่าไหร่
เอาแค่ประมาณ 70-80 คนพอ
เนี่ยคือตอนนี้ก็คือใครสมัครก่อนก็คือจะ
ใช่ใบสมัครมันเกินไง
ได้ก่อน
ไบโอ
หรือคัดยังไงครับ
ก็ ไม่เราไม่คัดครับถ้าเราพอใจแล้วก็หยุดแค่นั้นเลย
คือเปิด
นี่มีคนเขา register จนเสร็จแล้วนะก็มีนะแต่เรายังไม่เปิดตัวเท่านั้นแหละ มีคนต่างชาติเยอะครับ แล้วก็มีพวก Universe ที่เพิ่งลงไปก็อยากกลับมาก็มี เพิ่งลงไป ก็ถือว่า มาเที่ยว มา enjoy เพื่อนฝูง แล้วก็มารับประสบการณ์ที่แบบ ได้ส่งได้แสงได้ follower แล้วก็ได้มาทำอะไรอย่างที่ตัวเองอยากทำจริงๆอีกสักครั้งหนึ่งไหมแล้วถ้าฟลุกขึ้นมาเกิดมันดังจริงๆอ่ะ ถูกไหมล่ะมันอาจจะดังมากๆก็ได้นะถ้าเกิดใครได้หนึ่งสมัยแล้วอ่ะ ฐานแฟนคลับมันเยอะขึ้นอ่ะเอามาลุ้นสมัยที่สองอ่ะมันจะกลายเป็น <coughs> กองทัพนะฮะที่มาลุ้นกันแล้วก็เกิดได้สองแล้วอ่ะสมมุติถ้าลุ้นอันที่สามเนี่ยโหรับรอง ต้อง Impact แล้วฮะ
อย่างที่มันมี
เพิ่มกลับยังครับ
อ๋อเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขา confirm เพราะว่าเราขออะไรไปตามที่เราต้องการก่อนขอ bio ขอโครงการขอสิ่งที่คุณทำให้สังคมขอเวทีที่คุณประกวดอะไรเงี้ยขอรูปหน้าตรงขอรูปเต็มตัวส่งกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วถึงพิจารณาให้ นะฮะแล้วก็ขอ statement ด้วยนะฮะ
ดูบัญชีก่อนใช่ไหม
นะฮะโอเคนะครับ